ทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่หลายคนต้องการเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นและเนื่องจากว่าเรามีชีวิตอยู่ในระบบที่สวยงามที่เรียกว่าทุนนิยมดังนั้นเงินทองเป็นเรื่องใครดีใครได้ครับได้เวลาไปปล้นสุสานลบหลู่หลุมศพฟาโรห์เพื่อเอาโบราณวัตถุต่างๆมาขายทำกินกันแล้วครับนี่คือเกม Strange Brigade เกมที่ให้คุณได้ผจญภัยล่าขุมทรัพย์ไปกับเพื่อนๆโดย gameplay ง่ายมากก็คือยิงมัมมี่แก้ไขปริศนาและแย่งชิงเงินทองกันแบบใครดีใครได้เพราะเงินกับมิตรภาพคุณต้องเลือกกันเอาเองและใช่ครับเกมนี้พอเงินเยอะๆก็ต้องทำบัญชีแบบจ้องจอดังนั้นต้องระวังปวดเมื่อยล้าลูกตาเวลาจ้องจอต้องแว่น OPHTUS Zero แว่นตาเกมเมอร์ที่ควรมีไว้ผมใส่แล้วตาสู้แสงจอมากครับเวลาเล่นเกมวัสดุทำมาจากวัสดุเดียวกับยานอวกาศที่ไม่ใช่บ้องสำหรับตะลุยอวกาศยืดหยุ่นและอึดโคตรๆใส่สบายไม่หนีบหูไม่ทำร้ายตาและหูเหมือนที่โดนเขาทำร้ายจิตใจสำหรับคนที่ต้องมีการตรวจวัดสายตาสามารถไปวัดได้ที่สาขาสยามได้ครับวัดละเอียดยิบใช้โค้ด hererm เพื่อรับส่วนลดได้อีกหนึ่งร้อยบาทถ้วนและขอบคุณทุกท่านสำหรับข้าวกินในทุกมื้อครับ ไหนดูซิไอเชี่ยกูเป็นคนดังโคตรคลาสสิกอะเหมือนเล่นเกมเหมือนดู
At the start of yet another thrilling yarn of
หนังสมัยก่อนอะ To be continue
The Strange Brigade.
Let's go The world first hero jump ไม่ใช่ Snake เหรอวะแบบ my whole life was a lie
ตุ่นปากเป็ด
yeah คนญี่ปุ่นเต็มเลยสัตว์
Oh, what thrilling tales and awe-inspiring adventures await our hero.
<laughs> เอาล่ะได้เวลาบุก เอเชียแล้วโอ้ยโอ้ยผมกดชิป
Read this chapter.
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่ากดชิปโอ้ยกดชิปมันไม่ได้วิ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอเชี่ยชิบหายแล้วทำไมทำไมมันไม่ใช่ชิปวิ่งอะแล้วกดอะไรวิ่งอะ
Blocked heroes? Ah,
เดินเฉยๆก็วิ่ง
อ้า
success! Well played.
เดินเฉยๆก็วิ่งคลิกซ้ายอ่ะมันจะหยิบมันจะหยิบสร้อยคอมาเก็บวิญญาณเวลาเราฆ่าสิ่งมีชีวิตได้
เย้พระพระคาเม
กำลังขึ้นเตา
ฮา เม ฮะ
มีคิดสายกองสกูเหมือนเลยเนี่ย
โอ้
Bridge out! This awkward obstacle will have to be overcome some other way.
ก็ดีกูไม่ค่อยชอบสะพานแขวนอะ Dark Souls สอนกูเยอะ
อย่าลืมฟังเสียงแมวหาแมวหาโนบินี่ไง
เฮ้ยแต่ขาไปเฮียอย่ามาเกี่ยวเข้ามาใกล้กู
เนี่ยแมวแมวปอนแมวแมวแมวว้า
แมวแมวแมว โนเกิดอะไรขึ้นกับแมว
เราต้องยิงแมวเกมนี้เราต้องยิงแมวยิงนกยิงทุกอย่างที่ไม่ใช่เพื่อนเรา
โน เย
รวยรวยรว้ยแม่งได้เงินให้คนเปิดเลยนะไอ้สัตว์
Wood, the
โคชาติ
<laughs>
ancient Nempa such a thing.
เป็ดกด ตัวอะไรมีลีครับลูกพี่
กด F ครับ
Huzzah!
อย่า
Onwards, Strange Brigade.
ว้าย โควิด สิบเก้า เฮ้ย
มาแล้วเฮียคันทีไอ้สัตว์คันทีคันที
เดี๋ยวโควิดก็แดก
คันดีเพราะเอเลี่ยน เม็กซิกันในสัตว์ที่โดนรีดอะ
Load some life.
เออ
ไอ้วีมันชีนกัน
ไปอ่ะพี่โดน
ไอ้วีมันชีนกัน
ไปอ่ะ
เป็นลายไหลมาแล้วเปิดเปิดอันนี้ก่อนเปิดอันนี้ก่อนมึงให้ปอนเปิดเดี๋ยว
โอ้โห
Locked gate? An abandoned camp? The plot thickens.
กูให้กูทำอะไรสักอย่าง
แย่งเพื่อนทำหมดเลยรู้เล่นกันมาแล้วไอ้สัตว์ใจเย็น
puzzle puzzle
puzzle ระดับดอลลาร์
อันนี้ทำอะไรครับ ชุดมี
ยิง
ให้
ยิง
ยิงยิง
ยิงเหรอ
ตาม
ตามอันดับข้างบนอ่ะ
ตามข้างบนยิงตามข้างบน
โอเคปลาใช่ไหม ปลา ปลา
ปืนปืนพกไหมปืนพกไหม
ไม่เป็นไร
มึงยิงติดไอ้หลุยไหมเนี่ย
ไอสัตว์ยิงติดไอ้หลุยสามสี่ห้าหก
โอ้ยยิงผิด ตายก็ตาย
Just perhaps those
เย้
เย้
symbols over the door and those shimmering
เร็วเร็วเร็วใคร เร็วใครได้ใครเร็วใครได้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
fuck
switches warrant
ซอมบี้เต็มเลย
off
further
กูกู
ไอ้เหี้ยซอมบี้
investigation.
กูกูไม่รู้ไม่รู้มันมีเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่รู้
เต็มเลย
ว้า
กูกู
An obscure
โอ้
เอ
ย
find, to be sure, but well worth
อ
เฮ้ยได้
เออ
the effort.
ว่ะ
An ancient antiquity,
ไอ้เหี้ย กูติด ซอมบี้
a new addition to the brick.
สามัคคีแย่งสมบัติไอ้เหี้ยกูรู้เลยเพราะแบบพวกเรานี่มันเป็นพวกที่แบบหิวเงินจริงๆ
ตัวไรเอเดน่าโจตายยังไงพวก เราก็เหมือนกันนะ
Ah, yes, rolling, that's a good trick.
<laughs>
โอเค
เย่ประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดไอ้สัส
เฮ้ย
เอ้
Look at the size of
ย
เอออาหารอีสาน
these blighters. Let's hope some...
What
เออพออะไรมีแปดขา
ช่วย ช่วยหลุยหน่อยช่วยหลุยหน่อย
เอาปล่อยมันกังฟูไป
อ้า ใคร
เฮ้ยเฮ้ยแมงอย่าเข้ามาใกล้
หรือไปเกิดอะไร
ไอ้เหี้ยแมงป่อง
กู
ตรงนู้นเนี่ย
มันกิ้งหลบกระสุนได้แมงป่องนัสโซ
<laughs> มันโซหลบจุดสี่ห้ากูไม่ได้หรอกไหนๆมันก็กด spacebar กิ้งได้แล้วเราใส่ก่อนหนามลุมกิ้งใส่ศัตรูได้วะ เย่อะไรครับเนี่ยเฮ้ยบนหัวมึงอะ
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวโอเค
Oh, what a splendid find!
เอ้ยยายาปอนยายาเก็บยาเรียบเรียบร้อยเหี้ย
ไม่ให้
ยาเดียวที่กูอยากได้คือยาลาไนกา
Onwards, Brigade!
ใช้ว่าเท็กเจอร์เบอร์
There's murderous mysteries and sinister secrets to be uncovered here.
ว้าวผจญภัยไปแล้วเด็กๆ Adventure is now begin โอ้
โอ๊ย
เฮ้ย no javelin literally
โอ้ยเกโบเกโบไอ้
ทำไมเคโบถึงไม่โดนเป้า
Oh no! Armored attackers!
เกโบ เกโบ มันโดนเป้าแหละคนโดนไม่ค่อยตาย
Watch out, Strange Brigade!
โอ้ยยิงได้ไหมที
เฮ้ยตัวตัวมันแข็งว่ะตัวมันแข็งว่ะแต่ไม่มีอะไรแข็งกว่ากูอีกแล้ว
เออ
โอ้ย
เอ
กิดกูดคาซูน
อ
เวียนเวียนเทียนเวียนเทียน
ไปแล้ว
พลัง
ปล่อยพลัง
มีกัปตันแพเน็ต
เดี๋ยวเดี๋ยว
Captain Planet, motherfucker.
ฮะสี่สิบห้าฮะ
ย่าย่างแมงป่อง
โอ้
ปู
สร้างแมงป่องมันกระเด็นอัดหน้าเฮ้ยดูนี่ดิ เขาอาปากมีความสุขด้วยอ่ะ อันนี้ puzzle อะไรอ่ะ
เกมงู
เฮ้ย
Good Lord!
โอ้ my god no
Island of the Damned!
ไอหลุยมึงรีบไปไหน
Are our heroes too late?
เนี่ยกลับมาทำ quest ก่อนมึงจะรีบไปไหน
ทันทีมันว่า
ห่วย
Oh, heavens!
ไมเคิลแฟสบันเดอร์ไอสัตว์
Oh, I'll see with that horrid thing.
ไปแล้วไมเคิลแฟสบันเดอร์ตายแล้วไอสัตว์ หมัดดาวเหนือให้ให้กูซ้ำหน่อยให้กูซ้ำหน่อยมึงให้กูซ้ำหน่อยไอสัตว์
อย่างไร
Hidden Valley The Plot Thicken แต่รู้ไหมอะไรติ๊กชินะสือจัง is tick อ๋อยูยูกาออโซติ๊ก
โอ้ย
เฮ้ยคนญี่ปุ่นมันพันแข้งด้วยนี่หว่ากูเพิ่ง
Mister Valley,
เห็นเฮ้ยขอดูรองเท้าหน่อยขอดูรองเท้าหน่อยขอดูหน่อยครับใส่รองเท้าอะไรไอ้เหี้ยมันใส่ทาบิไอ
leading to a missus for the strange
ไนกี้
สัตว์เบส
forward
ทำไมตรงนี้มันมีหีบด้วยอ่ะ อ้าวเฮ้ย
อ้าว
อ้าว
I can't wait to see what splendid finds are inside.
คน รู้ได้ก่อนแล้ว
no
โอ้ยพวกโจรสุสาน
ป๋า that belong to the museum
ปอนปอน
กูนี่แหละ museum
เอาปอน
นั่นน่ะนกอยู่นั่น ตัวเปล่านั่นน่ะ
Can they hold it against the Strange Brigade?
เฮ้ยมันมันใช้จีได้ปอนมันใช้จีมอนได้แล้วไอ้เหี้ยเลเซอร์เนี่ย
เฮ้ย กูขอขอขอ ขอลอง ขอลอง ได้โปรด โอ้ hell yeah brother
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
ไอ้เชี่ยไม่ได้วะนี่
โอ้ yeah get some motherfucker
เอาจีเพื่อนได้นะไม่จีเพื่อนได้จีเลยแล้ว
ไอ้หลุย
อย่า
Oh dear.
โอ้ย
โอ้ยร้อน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 โอ้ยร้อน
กูอยากได้ตังค์ Just like me I'm too hot โอ้ yeah ทุกอย่างระเบิดเหมือนอนาคตกูเลย
นะครับวิ่งผ่านกล่องไม่เก็บเสร็จ
อ้าวไอสัตว์ แล้วมันมีบึงด้วย ในบึงมีอะไรอ้ายเหี้ยตกใจสัตว์พ่อมึงตาย
Idea of a ghoulish.
ตึ๊ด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 
โอ้ yeah
ทางลับทางลับปล่อยกูไป
yeah <laughs> ของกู
เฮ้ย
กูได้ไก่วะไอ้เหี้ย
โอ้ยขาไก่เหี้ย
ระเบิดยัดหน้ามันอ้อย
โอ้ไอ้เหี้ยปลากูไอ้สัตว์
โอ้ยตกเกียวปูน
Lord, acrobatic assailants to arms.
<laughs> มึงหยุดกูนึกว่าดาร์ธมอย
ไม่สนไม่สนไม่ไม่มีตัวชุบเป็นผี
มีโมเทมอยู่ข้างหลัง
โหลดกระสุนสักครู่ครับเฮ้ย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 ตรงกู มึงเอาเหยียบหัว
อ่า
หัวหัวหัวรุดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลากลัวสองตัวตรงกูปลากลัวสองตัวตรงกูช่วยด้วย
โอ้ย โอ้ย
ช่วยด้วยกู
โอ้ย โอ้ย
Dark Souls Dark Souls Dark Souls Dark Souls
โอ้ย อ่าหลักกับ
โอ้ยโดนปลากลัวแดกไปเลยเหี้ย
เฮ้ย
เนี่ย puzzle นะ puzzle ตรงเนี้ย
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยกูไอ้แมง
กลับได้เลยวะ
ระวังแมลงนะมันโดนทีโดนตายนะ
อันนี้ไงหลุยตายแต่กูกลับแล้วไอ้เหี้ย
This one's got for us.
เฮ้ยของกูของกู
ได้ครับได้ครับ
<laughs> หิวเฮ้ยเหี้ย
จบภารกิจนี้ฉันจะไปเปิดร้านขายขนมปัง
ไปแล้ว
ตายแน่ไอ้เหี้ยพูดไปถึงมาตายแน่โอเคโอเค
I knew that would do the trick.
เรียบร้อย เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งแม่งไม่เคยทำให้กูผิดหวังจริง และสมบัติเป็นของอ้ากูโดนไฟเผา
A fine discovery.
เชี่ยไฟดักคนโง่
เอาละ โอ้กูกายตอนลุกแอในโพชั่นนี้
รวยเฮียเราเนี้ยได้เก้าพัน
โอ้โห
โอ้เหี้ย
กูสองพันเจ็ดเลย
ระวังโดนตรวจสอบทรัพย์สินนะเหี้ย
จุดที่ว่าเปิดประตูที่เปิดไม่ได้เมื่อกี้ไปดูดู
ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหนเว้ยคิดแบบกูวะ
ฮะ นี่เหรอ
นี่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  นี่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 
อ๋อ ไอ้หลุยมานี่ไอ้หลุย
ไม่เจอ
ฮะ
ไม่ได้เหรอ
หลุยมานี่หน่อย
This looks like a job for
มานี่หน่อย
someone else.
อะไร
อ้า
โนทำไมไหนโดดมาอีก
โอ้
ฮะ อีเคมินาซัง เฮ้ย
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอย่าปาหินอย่าปาหินกูกูไม่ได้หาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว แลนเซอร์สามคน
ไอ้เหี้ยแม่งแทงแม่งแทงทีเดียวตายไอ้สัตว์
กาด
ห้องระเบิดไปแล้ว โอ้ โอ้ มากูเข้ากูเข้าไฟพลัง ฮ่า
กูเร็วกว่า <laughs> กูชาร์จรอแล้ว
โอ้ก่ออ้าววาย คุยกูอีกแล้วเหรอกูเห็นตังกูเลยกูเลยวิ่งมา
โอ้โห โอ้
คิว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 เย้
โหโอ้
เออ
คิดโอ้ไม่เฮียใครลม นี่ไงแมวแมวอยู่นี่แมวอยู่นี่ Hey cat เรียบร้อยแมวครบว่ะตา นี้
There's no... The treasures of the...
ฮะ
เย้
Leave this.
เฮ้ยกูรูทฟรีนะเว้ย
พอแล้วรวยจังหวะไม่มีใครอยู่
ไปเร็วไหนเร็วปล้นเร็ว
It belongs in a museum.
รวย
ไอ้เหี้ยนี่ขยันปา
ทีมดักควาย
เลยเลยไม่ลงเยอะไป
เฮ้ยเหลือเลยกล่องหนึ่งตรงเนี้ยเหลือกล่องหนึ่งเนี้ยไหนเอาไปเร็ว นี่เร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ ยนี่กูนี่กูนี่กู
ยิงไก่เร็วไก่เยอะมาก เฮ้ยฮู
เอาว่าซอมบี้
ไอ้เหี้ย
A
ตัวใหม่
ชูเซอร์นันเดส
rumbling in the deep. What on earth could... Oh, good Lord!
โอโน
โอ้
<laughs>
มิโนทอร์ไอ้สัตว์
ยพวกเฟอร์รี่
Monstrous miscreation is this?
แชมเปี้ยนออฟสเต็กกี้
เอามาสกี้
เอาล่ะวันนี้เรากินสเต็กกันในพวกเป็ด
โดนชนทีเดียวตายด้วยไอ้เหี้ย
I like those odds
ต้อง วิ่งมาชนสี่คนเลยไหม
มาแล้ว
โอ้ยเฮียวากิวะเกือบ
โอ้ เอ้ยชกแม่ง เอ้ยแม่ง
หนัก
แม่งเป็นเกมอเวนเจอร์มาเกมอเวนเจอร์ไอ้สัตว์
<laughs>
เอ้ยนี่ชกสวนไอ้สัตว์
เอ้
นี
ยกระจอกว่ะ
่
What ho! This beastly device looks like it's on its last legs, Strange
โอ้ กระจอกจังไว้เฮีย
อู
Brigade. Your amulet.
้ เย้มากินลุ ล่วง
Look how much lovely loot our heroes have liberated here.
โอเคเดี๋ยวขอพอก่อนนะเฮีย